สงครามครูเสดครั้งแรกระหว่างปีคริสตศักราช 1095 ถึง 1102 เป็นปฏิบัติการทางทหารของกองกำลังยุโรปตะวันตก ที่มีเป้าหมายเพื่อยึดนครเยรูซาเล็มและดินแดนศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาจากการควบคุมของชาวมุสลิม จุดเริ่มต้นของสงครามนี้มาจากสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2 หลังจากที่จักรพรรดิอเล็กซิออสที่ 1 โคมเนนอสแห่งไบเซนไทน์ขอความช่วยเหลือ และผลสุดท้ายก็คือฝ่ายคริสเตียนสามารถยึดเยรูซาเล็มได้สำเร็จในวันที่ 15 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1099 มีทหารประมาณ 60,000 นาย และพลเรือนที่ไม่ใช่นักรบอีกอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ร่วมเดินทางไปสงครามครูเสดครั้งนี้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1095 พวกเขาผ่านการรบในเอเชียไมเนอร์และตะวันออกกลาง ยึดเมืองสำคัญๆอย่างนิเคียและแอนติโอกได้สำเร็จ ก่อนจะไปถึงเป้าหมายหลักคือเยรูซาเล็ม หลังจากนั้นก็มีสงครามครูเสดตามมาอีกหลายครั้ง จุดประสงค์ของแต่ละครั้งก็ขยายออกไปรวมถึงพื้นที่การสู้รบที่กว้างขึ้น จนกระทั่งคอนสแตนติโนเปิลเองยังตกเป็นเป้าหมายในการรบในภายหลังด้วย เหตุการณ์สำคัญที่สุดที่จุดประกายให้เกิดสงครามครูเสดครั้งแรกก็คือการขยายอำนาจของพวกเซลจุก ซึ่งเป็นชนเผ่าตุรกีเร่ร่อนจากทุ่งหญ้ากว้าง พวกเซลจุกเอาชนะกองทัพไบเซนไทน์ได้หลายครั้งในเอเชียไมเนอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุทธการที่แมนซิเคิร์ตแคว้นอาร์เมเนียโบราณ เมื่อเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1071 ผลจากชัยชนะครั้งนั้นทำให้พวกเขายึดเมืองใหญ่ๆ อย่างเอเดซาและแอนติโอกไว้ได้ และในราวปีคริสตศักราช 1078 ก็ได้ตั้งสุลต่านแห่งรุมขึ้น โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่นิเคียทางตะวันตกเฉียงเหนือของเอเชียไมเนอร์ ภายในปี 1087 พวกเขาก็เข้าควบคุมเยรูซาเล็มได้สำเร็จ จักรพรรดิอเล็กซิออสที่ 1 โคมเนนอสแห่งไบเซนไทน์มองว่าการที่พวกเซลจุกขยายอำนาจเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นโอกาสดีที่จะขอความช่วยเหลือจากกองทัพตะวันตก เพื่อช่วยในการยึดครองเอเชียไมเนอร์กลับคืนมา ดังนั้นในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช 1095 อเล็กซิออสจึงส่งคำร้องขอทหารไปยังทางตะวันตก ซึ่งผู้ที่ได้รับคำขอนั้นก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเบอร์อันที่ 2 ที่ตอบรับอย่างกระตือรือร้น เช่นเดียวกับอัศวินยุโรปอีกนับพันคนที่พร้อมเข้าร่วม สงครามครูเสดครั้งนี้จะช่วยเพิ่มบารมีให้กับพระสันตะปาปาในฐานะผู้นำกองทัพรวมของตะวันตก และยังช่วยสร้างความมั่นคงในอิตาลีอีกด้วย พระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2 เองก็เคยส่งทหารไปช่วยไบเซนไทน์มาก่อนแล้วในปีคริสตศักราช 1091 ตอนที่พวกเร่ร่อนเปเชเนกจากทุ่งหญ้าทางเหนือบุกเข้าแถบแม่น้ำดานูบ พระองค์จึงไม่ลังเลที่จะช่วยเหลืออีกครั้ง ซึ่งมีเหตุผลหลายอย่างด้วยกัน สงครามครูเสดเพื่อยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาสู่คริสตศาสนา ก็ถือเป็นเป้าหมายสำคัญในตัวมันเองแล้ว ไหนจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหลุมศพของพระเยซู หรือสุสานศักดิ์สิทธิ์ในเยรูซาเล็มที่ต้องการได้รับการปกป้อง และยังมีชาวคริสต์ที่อาศัยอยู่หรือเดินทางแสวงบุญไปที่นั่น ซึ่งต้องการความคุ้มครองอีก นอกจากนี้ยังมีผลพลอยได้ที่ดีมาก สงครามครูเสดจะยิ่งทำให้พระสันตะปาปามีอำนาจมากขึ้นในฐานะผู้นำศาสนา และยังช่วยให้พระองค์สร้างอิทธิพลในอิตาลี ที่เคยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในศตวรรษก่อน จนถึงขั้นที่สมเด็จพระสันตะปาปาต้องย้ายออกจากโรมเลยทีเดียว เออร์บันที่2ยังหวังว่าจะรวมคริสตจักรตะวันตกคาทอลิกกับตะวันออกออร์โธดอกซ์เข้าไว้ด้วยกัน โดยให้พระองค์เป็นผู้นำสูงสุดเหนืออัครสังฆราชแห่งคอนสแตนติโนเปิล ซึ่งสองคริสตจักรนี้แยกกันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1054 จากข้อขัดแย้งด้านหลักคำสอนและพิธีกรรมต่างๆ ส่วนใครที่กังวลว่าการก่อสงคราม เป็นเรื่องที่รุนแรงเกินไป ก็มีการอ้างพระคัมภีร์เพื่อให้เหตุผล และเน้นว่านี่คือการปลดปล่อยไม่ใช่การรุกราน และเป็นการกระทำที่ยุติธรรมและชอบธรรม วันที่ 27 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1095 พระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2 ได้เรียกร้องให้มีสงครามครูเสดในการประชุมที่เมืองแกลมง ประเทศฝรั่งเศส ข้อความของพระองค์ที่เรียกว่าการยกบาปมีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงไปยังเหล่าอัศวิน และชัดเจนมากว่าใครที่ออกไปปกป้องคริสตศาสนาจะถือเป็นการเดินทางแสวงบุญ บาปทั้งหมดของเขาจะได้รับการลบล้าง และวิญญาณจะได้รับรางวัลอันประเมินค่าไม่ได้ในโลกหน้า หลังจากนั้นพระองค์ก็เดินทางทั่วฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 1095 ถึง 1096 เพื่อเทศนาและรับสมัครผู้ร่วมสงคราม โดยเสริมเรื่องราวต่างๆให้ดูน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น เช่นว่าในขณะนั้นเองอนุสรณ์สถานของชาวคริสต์ถูกทำลาย ผู้ศรัทธาถูกข่มเหงและทรมานอย่างไร้ความปราณี มีการส่งทูตและจดหมายไปทั่วโลกคริสต์เพื่อกระจายข่าว โบสถ์ใหญ่ๆอย่างลิโมส อองเช และตู ก็กลายเป็นศูนย์กลางรับสมัครคน เช่นเดียวกับโบสถ์ในชนบท และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอารามต่างๆ การเรียกร้องให้รับไม้กางเขน ซึ่งหมายถึงการสาบานตนว่าจะเข้าร่วมสงครามครูเสด แล้วติดไม้กางเขนไว้บนบ่า เพื่อแสดงถึงคำมั่นสัญญานั้น ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม เหล่านักรบทั่วทั้งยุโรปมีแรงผลักดันจากศรัทธา ความหวังในการไถ่บาป การเดินทางแสวงบุญ ความอยากผจญภัย และความโลภในทรัพย์สิน ต่างรวมตัวกันตลอดในปีคริสตศักราช 1096 เพื่อเตรียมออกเดินทางไปเยรูซาเล็ม โดยกำหนดออกเดินทางในวันที่ 15 สิงหาคมของปีนั้น รวมแล้วมีนักรบครูเสดประมาณ 60,000 คน รวมถึงอัศวินราว 6,000 นายที่เข้าร่วมในคลื่นแรกของการเดินทางครั้งนี้ พวกมุสลิมเซลจุกที่ยึดครองดินแดนส่วนใหญ่ของเอเชียไมเนอร์และซีเรียตอนเหนือได้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 11 นั้น จริงๆ แล้วก็มีปัญหาภายในของตัวเองอยู่ไม่น้อย แม้กระทั่งก่อนที่พวกนักรบครูเสดจะเดินทางมาถึง พวกเขาต้องปะทะกับศัตรูคู่อาฆาต คือราชวงศ์ฟาติมิด ซึ่งเป็นชีอะห์และมีฐานอยู่ในอียิปต์ โดยฝ่ายเซลจุกเป็นซุนนีที่สามารถแย่งนครเยรูซาเล็มมาจากฟาติมิดได้ อย่างไรก็ตาม จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความทะเยอทะยานของเซลจุกต้องสะดุดก็คือการตายของสุลต่านมาเลกชา ผู้นำอันทรงพลังของเซลจุกในปีคริสตศักราช 1092 ทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจในหมู่ขุนนางท้องถิ่น ซึ่งไม่มีใครสามารถครองอำนาจสูงสุดได้อย่างแท้จริง อีกทั้งฐานที่มั่นของเซลจุกก็อยู่ไกลถึงแบกแดด ห่างไกลจากสนามรบของสงครามครูเสดครั้งแรกมาก จึงแทบไม่มีการสนับสนุน หรือควบคุมจากศูนย์กลางเลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นฝ่ายมุสลิมชีอะห์ยังสามารถยึดเยรูซาเล็มคืนจากพวกเซลจุกได้สำเร็จ ก่อนที่นักรบครูเสดจะมาถึงเพียงไม่กี่เดือน ทั้งสองฝ่ายของชาวมุสลิมก็น่าจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครูเสดคืออะไร หรือว่ามันมีเจตนาทางศาสนา แถมอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นแค่กองปล้นจากไบเซนไทน์แบบที่เคยเจอกันมานาน แต่สำหรับอัศวินผู้สูงศักดิ์จากตะวันตกแล้ว พวกเขาไม่ได้มาเพื่อปล้นสะดม หรือหาทรัพย์สินแบบพกพาไปได้ พวกเขามาเพื่อยึดครองดินแดนแบบถาวร ที่น่าตลกกว่านั้นก็คือ แม้พระสันตะปาปาจะตั้งใจชัดเจนว่าจะชักชวนแค่อัศวิน แต่กลับมีคนจำนวนมากหลากหลายที่ติดเชื้อครูเสดไปด้วย กลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือกองทัพประชาชนที่ประกอบไปด้วยคนจนและอัศวินย่อยๆ นำโดยนักเทศน์ชื่อปีเตอร์ผู้สันโดษกับอัศวินวอลเตอร์ผู้ไร้ทรัพย์ พวกเขาไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดี และระหว่างเดินทางผ่านยุโรปก็ต้องหาของกินเองตามทาง จึงไม่ค่อยมีใครต้อนรับเท่าไหร่ ปีเตอร์เคยเดินทางแสวงบุญไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อน และพวกมุสลิมจับทรมาน นี่จึงเป็นเหมือนโอกาสล้างแค้นของเขา ขณะเดียวกันก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง เดินทางลงมาตามแม่น้ำไลน์ นำโดยเขาเอมิสโค แห่งเลนินเกน ซึ่งกลุ่มนี้มีชื่อเสียงเสียหายจากการหันความเกลียดชังทางศาสนามาสู่ชาวยิว โดยโจมตีชาวยิวในเมืองชไพเออร์ ไมไตเออร์ และโคโลน ทั้งสองกลุ่มที่ถูกเรียกรวมๆว่าครูเสดประชาชน เดินทางถึงกรุงคอนสแตนติโนเปิลในช่วงต้นฤดูร้อนในปีคริสตศักราช 1096 โดยตั้งใจจะเดินทางต่อไปยังเยรูซาเล็มเพื่อขับไล่พวกเซลจุก แอนนาโคเนนา นักประวัติศาสตร์และลูกสาวของจักรพรรดิไบเซนไทน์ได้บันทึกภาพของกลุ่มนี้ไว้ ในหนังสืออเล็กเซียของเธอว่า เหล่าทหารแฟรงค์เหล่านั้นมาพร้อมกับฝูงชนที่ไม่มีอาวุธ ซึ่งมากมายยิ่งกว่าทรายหรือดวงดาว พวกเขาแบกทางปาล์มและไม้กางเขนไว้บนบ่า ผู้หญิงและเด็กๆก็พากันออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนด้วย พอถึงคอนสแตนติโนเปิลจักรพรรดิอเล็กซิออสก็รีบส่งพวกเขาข้ามไปยังเอเชียไมเนอร์ และทันทีที่พวกเขาไม่สนใจคำแนะนำของไบเซนไทน์ก็ถูกกองทัพเซลจุกที่นำโดยคิลิสอัลลันที่ 1 ซุ่มโจมตีและกวาดล้างใกล้เมืองนิเคียในวันที่ 21 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1096 เรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่อเล็กซิออสหรือพระสันตะปาปาเบอร์อันที่ 2 ตั้งใจไว้เลยตอนเริ่มต้นกระบวนการครูเสด คลื่นที่ 2 ของนักรบครูเสดซึ่งรอบนี้เป็นพวกที่ดูมีศักดิ์ศรีกว่าเป็นพวกอัศวินและนักรบมืออาชีพ เดินทางมาถึงกรุงคอนสแตนติโนเปิลในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวในปีคริสตศักราช 1096 แต่ในสายตาของจักรพรรดิไบเซนไทน์กลุ่มนี้ไม่ได้ดูดีกว่ากลุ่มแรกเท่าไหร่เพราะหนึ่งในผู้นำคือศัตรูเก่าอย่างโบเอมุนแห่งทาเลนโตชาวนอร์มันซึ่งก่อนหน้านี้เขากับพ่อโรเบิร์ตกิตการ์ดดุกแห่งอาปูเลียเคยบุกโจมตีดินแดนของไบเซนไทน์ในกรีซระหว่างปีคริสตศักราช 1081 ถึง 1084 แต่พอถึงปี 1097 โบเอมุนกับกองทัพของเขาก็มาถึงคอนสแตนติโนเปิล และตอนแรกทุกอย่างก็เหมือนจะราบรื่นดี เพราะเขายอมสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อจักรพรรดิเช่นเดียวกับผู้นำครูเสดคนอื่นๆอย่างก็อดฟรีแห่งบุยอง ดุกแห่งลอแรนตอนล่างและเลมอนที่ 4 เขาแห่งตูลุส ยังไม่นับขุนนางอื่นๆอีกมากมายที่แต่ละคนก็มีกองทัพของตัวเองแถมยังมีปัญหาทางภาษาที่ทำให้การสื่อสารยากสุดๆมันก็แทบจะเป็นปาฏิหาริย์เลยที่พวกเขาสามารถทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันและผลลัพธ์ก็เกินคาดเสียด้วย จักรพรรดิอเล็กซิออสใช้พวกครูเสดได้คุ้มแม้ว่าจะมีพวกที่ไม่ค่อยเคร่งศาสนาคอยก่อความวุ่นวายปล้นสะดมและข่มขืน ระหว่างทางที่ข้ามยุโรปและเขตของจักรวรรดิ พวกนอร์มันเองก็อยากจะล้มพวกเซลจุกและตั้งอาณาจักรของตัวเองขึ้นมา ซึ่งอเล็กซิออสก็น่าจะเห็นด้วยเพราะอาณาจักรพวกนี้อาจกลายเป็นกันชนที่ดีต่อพรมแดนของจักรวรรดิ เมื่อรวมพลังของนักรบครูเสดกับกองทัพอเล็กซิออส ซึ่งมีแม่ทัพตาติกิออสเป็นผู้นำพวกเขาก็สามารถยึดเมืองนิเคียกลับมาได้ในเดือนมิถุนายนปีคริสตศักราช 1097 แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วพวกเซลจุกจะตัดสินใจทิ้งเมืองไว้เองเพื่อไปตั้งหลักใหม่ วันต่อมา 1 กรกฎาคม ปี 1097 กองทัพก็เดินหน้าข้ามที่ราบอนาโตเลียและคว้าชัยใหญ่ในยุทธการที่โดลีไลออนได้สำเร็จ หลังจากนั้นในเดือนกันยายนปี 1097 กองทัพครูเสดกับไบเซนไทน์ก็แยกกันเดินทาง กองหนึ่งไปทางอเดซาทางตะวันออก อีกกองหนึ่งไปทางซิลิเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนกองหลักมุ่งหน้าไปยังเมืองแอนติโอกในซีเรีย ซึ่งเป็นเมืองสำคัญตรงแนวชายแดนฝั่งยูเฟรติส เมืองใหญ่นี้เคยเป็นหนึ่งใน5ศูนย์กลางศาสนาของคริสตศาสนา เป็นที่อยู่ของนักบุญเปาโลและเปโตร และยังเป็นที่เชื่อกันว่านักบุญลูกาเกิดที่นั่น ถ้าเอากลับมาได้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะด้านภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก แม้ว่าเมืองแอนติโอกจะมีป้อมปราการแข็งแรงและมีขนาดใหญ่จนล้อมไม่หมด แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเป้าหมายถัดไปของครูเสด พวกเขาสามารถยึดเมืองได้ในวันที่ 3 มิถุนายน ปี 1098 หลังจากล้อมเมืองนาน 8 เดือน เพราะตอนนั้นพวกเขาเองก็ถูกล้อมจากกองทัพมุสลิมจากเมืองโมซูล แถมยังเจอโรคระบาด ความอดอยากและการหนีทัพอีกด้วย โชคร้ายสำหรับอเล็กซิออส ระหว่างทางที่เขากำลังจะไปช่วยล้อมเมืองนั้น เขากลับเจอผู้ลี้ภัยจากแถวๆนั้นที่ให้ข้อมูลผิดว่าผู้ครูเสดใกล้จะแพ้แล้วกำลังโดนกองทัพมุสลิมขนาดใหญ่บดขยี้อยู่ เขาเลยตัดสินใจถอยทัพ โบเอมุนรู้เรื่องนี้เข้าก็ไม่พอใจมาก เพราะรู้สึกว่าไบเซนไทน์ทิ้งพวกเขา ถึงแม้สุดท้ายเขาจะสามารถยึดเมืองได้อยู่ดี และยังเอาชนะกองทัพที่มาช่วยฝ่ายตรงข้ามได้อีก โบเอมุนจึงตัดสินใจผิดคำสาบานที่จะคืนดินแดนที่ยึดได้ให้กับจักรพรรดิและเลือกที่จะเก็บไว้เอง ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอเล็กซิออสจึงพังแบบไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อีก ในเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช 1098 กองทัพครูเสดก็ออกเดินทางต่อไปยังเยรูซาเล็ม เป้าหมายสูงสุดของพวกเขา โดยระหว่างทางก็สามารถยึดเมืองท่าหลายแห่งในซีเรียได้ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเยรูซาเล็มในวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1099 จากกองทัพขนาดมหึมาที่เคยออกเดินทางจากยุโรป ตอนนี้เหลือแค่อัศวินประมาณ 1,300 คน กับทหารราบราว 12,500 นาย ที่จะต้องทำภารกิจหลักของครูเสดให้สำเร็จให้ได้ เยรูซาเล็มนั้นมีป้อมกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบ อีกทั้งยังมีทั้งคูเมืองและหน้าผาธรรมชาติป้องกัน จึงเป็นงานหินจริงๆสำหรับการโจมตี โชคดีที่ในจังหวะนั้นมีเรือจากเจนัวมาเทียบท่าพร้อมไม้จำนวนมาก ซึ่งพวกครูเสดเอาไว้สร้างหอคอยล้อมเมือง เครื่องยิงหินและเครื่องกระแทกกำแพง ถึงจะมีอาวุธพวกนี้ แต่ฝ่ายป้องกันก็ยังต่อต้านการล้อมเมืองได้อย่างเดียวแน่น แต่ที่แปลกก็คือกองกำลังมุสลิมที่อยู่ในเมือง กลับไม่ค่อยกล้าออกมาบุกสวน อาจจะเป็นเพราะรอทัพเสริมจากอียิปต์อยู่ก็ได้ จนกลางเดือนกรกฎาคม ก็อดฟรีแห่งบุยองก็ตัดสินใจโจมตีจุดที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่กำแพงอ่อนแอที่สุด พวกเขาสั่งหอคอยล้อมเมืองในตอนกลางคืนและถมคูเมืองบางส่วนจนสามารถเข้าไปใกล้กำแพงได้ และก็อดฟรีนำทัพขึ้นกำแพงบุกเข้าเมืองได้ในวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 1099 หลังจากนั้นก็เกิดการสังหารหมู่ชาวมุสลิมและชาวยิวทั่วเมือง บางแหล่งบอกว่าตายเป็นหมื่นคน บางแหล่งก็บอกว่าถึง 75,000 คน ซึ่งก็น่าจะเกินจริงอยู่มาก บันทึกของมุสลิมร่วมสมัยคนหนึ่ง ชื่อว่าอิบนุอันอาลอบี บอกว่ามีคนตายประมาณ 3,000 คน จากประชากรในเมืองที่น่าจะมีประมาณ 30,000 คน ไม่ถึงเดือนหลังจากนั้นกองทัพอียิปต์ขนาดใหญ่ก็เดินทางมาพยายามยึดเมืองกลับ แต่พวกเขากลับพ่ายแพ้ในยุทธการที่เมืองแอสคาลอน เยรูซาเล็มจึงกลับมาอยู่ในมือของฝ่ายคริสเตียนอีกครั้ง และกอดฟรีแห่งบูยองวีรบุรุษจากการล้อมเมืองก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็ม ขณะเดียวกันที่อิตาลี สมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1099 โดยไม่ทันได้รู้เลยว่าสงครามครูเสดของพระองค์นั้นประสบความสำเร็จ สำหรับนักประวัติศาสตร์บางคน การรบที่แอสคาลอนคือจุดสิ้นสุดของสงครามครูเสดครั้งแรก หลังจากทำภารกิจสำเร็จไปแล้ว นักรบครูเสดจำนวนมากตัดสินใจกลับยุโรป บางคนก็กลับมาพร้อมทรัพย์สมบัติ บางคนมีของศักดิ์สิทธิ์ติดมือกลับไป แต่ส่วนใหญ่กลับไปในสภาพที่อิดโรยจากการต่อสู้อันยาวนานหลายปี โดยแทบไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคลื่นใหม่ของนักรบครูเสดเดินทางมาถึงคอนสแตนติโนเปิลในปี 1100 โดยรอบนี้จัดทัพโดยเลมอนแห่งตูลูสในวันที่ 17 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1101 พวกเขายึดเมืองซีซาเรียได้ และต่อมาในวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1101 ก็ยึดเมืองเอเคอร์ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เริ่มน่าเป็นห่วงสำหรับครูเสดในอนาคตก็คือพวกมุสลิมเริ่มคุ้นเคยกับยุทธวิธีการรบและอาวุธของฝ่ายตะวันตกมากขึ้น ในเดือนกันยายนปี 1101 กองทัพครูเสดที่ประกอบด้วยนักรบจากลอมบาร์ดี ฝรั่งเศส และเยอรมัน ก็พ่ายแพ้ให้กับพวกเซลจุก สถานการณ์เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆสำหรับกองทัพตะวันตก ซึ่งต้องเผชิญกับสงครามยืดเยื้อต่อไปอีก2 ศตวรรษ เพื่อให้แน่ใจว่าเยรูซาเล็มยังอยู่ภายใต้การควบคุมของคริสเตียน จำเป็นต้องมีการตั้งถิ่นฐานของชาวตะวันตกในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าลาตินตะวันออก ในอีกด้านหนึ่ง จักรพรรดิอเล็กซิออสก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องเมืองแอนติโอก และได้ส่งกำลังไปโจมตีเมือง หรืออย่างน้อยก็พยายามตัดขาดไม่ให้มันเชื่อมโยงกับดินแดนที่ครูเสดยึดไว้ แต่โบเอมุนไม่อยู่แล้วเพราะเขากลับไปอิตาลี และไปโน้มน้าวสมเด็จพระสันตะปาปาคาร์ลที่2กับพระเจ้าฟิลิปแห่งฝรั่งเศส เชื่อว่าศัตรูตัวจริงของชาวคริสต์ไม่ใช่มุสลิมแต่คือพวกไบเซนไทน์ต่างหาก ทั้งจักรพรรดิผู้ทรยศและคริสตจักรที่นอกรีตควรถูกกำจัด ผลก็คือการรุกรานจักรวรรดิไบเซนไทน์ โดยมุ่งเป้าไปที่แอลเบเนียในปี 1107 แต่แผนนี้ล้มเหลวเพราะอเล็กซิออส ระดมกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดมารับมือแถมพระสันตะปาปายังถอนการสนับสนุนกลางคัน สุดท้ายโบเอมุนจึงต้องยอมสยบต่อจักรพรรดิแห่งไบเซนไทน์โดยตกลงว่าจะปกครองเมืองแอนติโอกในนามของอเล็กซิออส และด้วยเหตุนี้รูปแบบการแบ่งเขตยึดครองจึงเริ่มขึ้นและกลายเป็นเรื่องปกติในเวลาต่อมา สงครามครูเสดครั้งแรกถือว่าประสบความสำเร็จเพราะสามารถยึดเยรูซาเล็มกลับคืนมาได้แต่เพื่อให้เมืองศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ในมือชาวคริสต์ต่อไปก็จำเป็นต้องมีการตั้งถิ่นฐานของชาวตะวันตกขึ้นในดินแดนลิแวน ซึ่งเรียกรวมๆกันว่ารัฐครูเสดหรือลาตินตะวันออก และยังมีการจัดตั้งกลุ่มอัศวินขึ้นมาหลายกลุ่มเพื่อช่วยป้องกันดินแดนเหล่านี้ด้วย เห็นได้ชัดว่าต้องมีนักรบครูเสดกลุ่มใหม่ๆมาเสริมอยู่เรื่อยๆ ในอีกหลายสิบปีข้างหน้าซึ่งแน่นอนว่าต้องตามมาด้วยการเก็บภาษีเพื่อเป็นทุน ช่วงแรกๆก็มีการสังหารหมู่ประชากรท้องถิ่นอยู่บ้าง แต่ในไม่ช้าพวกชาวตะวันตกก็เริ่มรู้ตัวว่าถ้าจะครองดินแดนที่ยึดมาได้นานๆก็ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากคนท้องถิ่นที่มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมจึงเริ่มมีการเปิดใจยอมรับศาสนาอื่นแม้จะมีข้อจำกัดบางอย่าง แม้การรับสมัครนักรบจากยุโรปอย่างต่อเนื่องและพยายามตั้งอาณาจักรแบบถาวรแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรักษาดินแดนที่ยึดมาได้จากสงครามครูเสดครั้งแรกเช่นเมืองเอเดซา หรือแม้แต่เยรูซาเล็มเองที่ตกอยู่ในมือของศัตรูอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1187 ทำให้ต้องมีสงครามครูเสดรอบใหม่ตามมา รวมทั้งมีสงครามครูเสดอย่างเป็นทางการถึง 8 ครั้งและยังมีแบบไม่เป็นทางการอีกหลายครั้งตลอดศตวรรษที่ 12 และ 13 ซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้มเหลวมากกว่าประสบความสำเร็จ ผลกระทบด้านลบหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดจากสงครามครูเสดครั้งแรกที่เด่นชัดที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่แตกร้าวระหว่างฝั่งตะวันตกกับไบเซนไทน์ ฝ่ายไบเซนไทน์ตกตะลึงกับพฤติกรรมป่าเถื่อนของพวกนักรบที่ยกโขยงกันเข้ามาสร้างความวุ่นวายในดินแดนของพวกเขา การปะทะกันระหว่างพวกครูเสดกับทหารไบเซนไทน์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และความไม่ไว้วางใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความร้าวฉานที่ลุกลามและจบลงด้วยเหตุการณ์ที่พวกครูเสดบุกปล้นกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปี 1204 พวกครูเสดบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มชาวบ้านยากจนจากในเมือง ที่ไม่ได้เป็นอัศวินก็ฉวยโอกาสจากกระแสศรัทธาทางศาสนาเพื่อโจมตีชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะชาวยิวในฝรั่งเศสตอนเหนือและแถบลุ่มแม่น้ำไลน์ ขบวนการครูเสดยังแพร่ขยายไปถึงสเปน ในช่วง 2-3 ทศวรรษแรกของศตวรรษที่ 12 มีการโจมตีชาวมัวที่นั่น แม้แต่ปรัสเซียดินแดนแถบเบลติกแอฟริกาเหนือโปแลนด์และที่อื่นๆอีกมากก็ล้วนได้เห็นกองทัพครูเสดมาถึงจนถึงศตวรรษที่ 16 แนวคิดเรื่องครูเสดแม้จะมีผลทางทหารที่น่าสงสัยก็ยังคงดึงดูดใจผู้นำนักรบและคนธรรมดาในโลกตะวันตกอยู่เสมอ และเป้าหมายของมันก็ขยายออกไปเรื่อยๆไม่ได้จำกัดแค่พวกมุสลิมอีกต่อไป รวมถึงคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาคนต่างนิกาย และพวกที่ถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีตด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ